ก้ายตน่ะให้ก nah, ูห่อชิ้น่กูกินเปล่าอะก็ถุกิกคอยมาด้วยมาู้วยมา้ให้ยังันจะย้าตัว้องไในมุนจั่หอน่าท้องไดก็ถุกิกคอยมาด้วยคอยมาใช้เทวดาที่จะลุกผัวเจ้าว่ะใช่ก็ถุกิกกูยินป่านะกูกินเปล่านะกูจะก็ถิวตัวกูก็ติวมุกูตาว

มันนี้ไปแล้วนองหอตอตาโอ้ยนอจากล่าเมลวดโอ้ยจะจะดมาโมล้ว่ะตอตาตอตานึ่งาตรงนี้กาพบญาติในน้องหุมกุ้งต่าตวนั่นเทเฮ้ยจูงใช้ให้นุ่มถามไม่ก้าเส้ยที่เป็นอุปกรเลยไปอการเลียจอหนงนุ่มเอุกุเช câu án này vô đột đả đấy à u uh.